และคือหลังนี้อยู่ติดโรงเรียนอนุบาลแบบข้างโรงเรียนเลยอะทุกคนไม่ถึงโลออกซอยเจอถนนเมละโครงการเนี่ยเขาอยู่ติดถนนรังสิตนครนายกเลยครับขับไปนิดหน่อยเดินห้างมาร์เก็ตวิลเลจได้เลยบอกเลยโดนใจขาช็อปแน่นอนจริงๆก็เหมือนได้บ้านมือหนึ่งเลยนะครับคุณภาพแน่นๆกับราคาที่ดีกว่าแน่นอนหมู่บ้านฟ้ารังสิตนะครับทำเลธัญบุรีคลองสี่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นพร้อมเข้าอยู่เลยโรงจอดรองรับรถได้ทุกไซส์เสริมความเป็นส่วนตัวด้วยระแนงไม้เซาะร่องหลังคานะครับเราใช้เป็น PU โฟมน้ำหนักเบาแต่ทนทานอย่าบอกใครภายในบ้านเพิ่มสีสันเล็กน้อยด้วยกำแพงเซาะร่องให้กับตัวบ้านพื้นที่กำลังดีใช้กระเบื้องหน้าเงาเกรด A หลังบ้านทำเป็นพื้นที่ทานอาหารก็เหมาะครับครัวต่อเติมไม่ครบทั้งเครื่องดูดควันเตาฝังแบรนด์ฮาเฟเล่ซะด้วยขึ้นบันไดไปเจอกับความหรูหราด้วย chandelier สวยเรียบหรูสุดๆห้องน้ำเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหลังแบ่งพื้นที่เปียกแห้งชัดเจนหลังนี้เหมือนได้ห้อง master 2ห้องเลยครับเพราะขนาดกว้างมากรองรับการตกแต่งทุกรูปแบบประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมอย่างดีบานใหญ่ๆเปิดรับลมตรงระเบียงได้เลยมีบ้านไม่ใช่เรื่องยากให้ Startup Up ช่วยดูแลบริการให้ทุกขั้นตอนนัดชมได้ตลอดเวลาสนใจติดต่อมาได้เลยครับ